ไปแกสามก๊กหมาล่าสายพานดอนเมืองเราต้องไปที่ตลาดโอโซนวันนะแกปะ
แม่เอาน้ำซุปอะไร
เอาน้ำซุปกระดูกหมู แล้วก็เอาน้ำซุปมิโซะ
เลิศไหม
เลือด ซุปกิมจิ
ซุปกิมจิ
ต้มยำน้ำข้นต้องลอง
เออต้มยำน้ำข้นเลิศจริง
บ๊ายบายไปแล้วนะ
<laughs> เรามาอยู่ที่ร้าน สามก๊กสุกี้หม่าล่าสายพานเลิศแกต้องมาตามกัน ป่าเข้าไปเลยดีกว่า
กลับบ้าน มีที่จอดรถ
เฮ้ยดีว่ะ ถ่ายแบบนี้แบบบรรยากาศแบบเหมือนอยู่ญี่ปุ่นจริงๆเลยแม่
ไหน
อันนี้เรื่องจริงมาก แม่มากินอะไรคะ ว้าวพิมพ์ไหมพิมพ์ไหมพิมพ์มาก
พริม มีโอกาสมาเที่ยวญี่ปุ่นกัน
ใช่เราได้มีโอกาสมาที่ญี่ปุ่นกัน เลิศอยู่นะ
แล้วเราก็บินกลับคืนนี้เลยเนาะนี่สาหร่ายของเธอมาแล้ว
ใช่ ฉันเอาสาหร่ายก่อน
อยากดีไหมต้มยำ
นี่แกก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นน้ำซุปต้มยำ อันนี้จะเป็นน้ำซุปมิโซะ
เฮ้ยมีนี่ด้วยใช่ค่ะมีนี่ด้วยนะ
ใช่ไหมเขาเรียกมิโซะ
อันนี้ที่
อันนี้ <laughs> อันนี้ขี้ เออค่ะอันนี้เป็นขี้เด็กค่ะ น้ำจิ้มเขาก็จะประมาณว่าไปปรุงเองเด้อพวกแกนี่มันคืออะไรอ่ะ
เออ
เนี่ย มันกินยังไงวะ
เผือกเผือกนะ
มันกินกันยังไงวะ แต่มาม่าคือเยอะมากเลยนะ
สวัสดีค่ะเชฟเต้ยมาทำอะไรคะ
มากินชาบูครับ
ค่ะก็มากับครูนี่นะคะ
<laughs> แกเขาก็จะมีน้ำจิ้มเยอะมากเลยนะ เทียบเลย ไหนแม่ปรุงให้ดูหน่อยสิ
อย่าให้เห็นทุ่งนะ แม่ก็ใส่น้ำจิ้มสุกี้
อืม
ก็ใส่ขาเห็ดหอม
อืม
แล้วก็ใส่พริก
สูตรของแม่เอนนะครับ รส อืมน่ากินมากดูสิแก รสมากบรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้เลย เออ
บังเอิญ
นี่ไงแม่มาแล้วหมูสามชั้น ใช่ปะวะ ใช่ไหมใช่หมูสามชั้น
แกฉันก็ได้แบบมาค้นพบร้านร้านหนึ่งนะ เออ เป็นร้านลับๆนะ ฉันก็ไม่เคยมาเลยเด้อเขาใช้วัตถุดิบที่แบบมีคุณภาพมากนะแก ฉันจะบอกเลย ในราคาที่ย่อมเยานะ ใครๆก็จับต้องได้ เออ แล้วฉันก็ไม่รู้ว่าเขาขายเอาอะไรเนาะ น่าจะขายเอาสังคมแหละ แล้วก็ของเขาเนี่ยก็คือแบบไม่ซ้ำกันเลยนะแก บอกเลยมันเลิศแล้วก็บรรยากาศร้านนี่ก็คือดีมาก ชนะเลิศ ของกินมีให้เลือกแบบหลากหลายมาก เออ เห็ดเอยอะไรเอยแกเห็นไหมล่ะ มันปังมากนะ แล้ววันนี้ก็เช่นเคย ฉันก็มากับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเนาะ ครอบครัวพลอยหมี่กรอบ เออเลิศมากปังมาก แล้วก็ขำกันท้องแข็งกันทั้งงาน แล้วไอ้ที่ผ่านไปตะกี้ก็ไม่รู้อะไรเนาะ ใครรู้ช่วยตอบหน่อยนะทุกคน ไอ้เส้นนี่ก็เหมือนกันเส้นมันเนี่ยอร่อยมากคือหนึบ มาม่าเอยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเอยใดๆก็คือเยอะมาก เลือกกินกันไม่หวัดไม่ไหวเลยแก น้ำจงน้ำจิ้มเอยอะไรเอยน้ำซุปก็มีหลากหลาย น้ำซุปมีให้เลือกเยอะจริง แล้วคือเลิศเออสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะแก สามารถที่กดบันทึกเอาไว้ในรายการโปรดนะ แล้วแกก็มาตำกันด้วยนะ พิกัดอยู่โอโซนวันนะแก เออเลิศฉันไปก่อนละแก แล้วเจอกันนะแกเลิศบอกเลยมาตำมาตำเลิศจริงอะไรจริง